สวัสดีค่ะ วันนี้พักทริปทำอาหารแอบหนีมาเที่ยวก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีกันแล้วค่ะ
ไป
กำลังมุ่งหน้าไปลานกางเต็นท์ที่เราจองไว้ค่ะ
นี่ไงน้ำตกเข้าไปนี่
เจาะแจ๊ะแจ๊บเลย
ระหว่างทางก็ชมบรรยากาศธรรมชาติกันไปก่อนนะคะ
อุ้ยมีเป็ดด้วย อุ้ยเป็ดบ้านใครอ่ะขอยืมหน่อยดิ
ทางที่จะเข้าไปลานกางเต็นท์ก็ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนๆ
แถวนี้มีต้นไผ่ เอา
ใกล้จะถึงลานกางเต็นท์ที่เราจองกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
อันนั้นมันอยู่ติดถนนไง นี่เข้ามาในป่า
สัญญาณเป็นประตู
เรียบร้อยคือ
สัญญาณเป็นประตูแล้ว
ก่อนจะถึงลานกางเต็นท์ขอพาเพื่อนๆชมบรรยากาศธรรมชาติข้างทางให้ชื่นตาชื่นใจกันก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะลานกางเต็นท์ที่เราจองไว้ ลานธารดาวโบฮีเมียนแคมป์
มันชื่อร้านอย่างเหรอ นู่นไป
นี่ค่ะ เดี๋ยวขอพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ พวกเรามาถึงเกือบบ่ายสองค่ะ อากาศก็จะร้อนหน่อยนะคะ แต่ถ้าถามถึง feel บรรยากาศมันได้เลยค่ะ ลานกางเต็นท์จะติดริมน้ำเลย น้ำใสมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เอาสัมภาระลงรถกันหมดแล้วนะคะ นำเต็นท์มาเอง นำที่นอนมาเอง เหมือนย้ายบ้านเลยค่ะ เราจะกางกันตรงนี้นะคะ ริมแม่น้ำเลย นี่ค่ะ หลังจากที่กางเสร็จแล้ว หนุ่มๆก็นั่งพักเหนื่อยจิบน้ำชากันไปเพลินๆก่อนนะคะ พาชมบรรยากาศหลังจากกางเต็นท์กันอีกรอบค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามากันเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกนำเต็นท์มาเอง มาเช่าได้ค่ะ น้ำใสและเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศกลางวันก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกลางคืนกันนะคะ
ไม่ได้ ไม่มีกุ้งเน่าหรอก เย็นแล้วแบงค์เอาใส่จมูกมาดิ
นี่จ้าบรรยากาศแคมปิ้งกลางคืนของพวกเรา อากาศเริ่มเย็นนั่งกินหมูกระทะกันชิลๆค่ะ ส่วนอันนี้ขอรีวิวในเต็นท์ของตัวเองนะคะ พกที่นอนหมอนมุ้งมาเองก็จ่ายแค่ค่าสถานที่ไม่แพงค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวแคมปิ้งแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย